สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านธรรมรักษาสองนะฮะ เมื่อวานพาไปบ้านธรรมรักษาหนึ่งนะฮะ เป็นหอพักหญิงนะครับ วันนี้พามาบ้านธรรมรักษาสองนะฮะ อันนี้เป็นหอพักชายนะครับ ซึ่งข้างล่างเองก็มีร้านอาหาร มีศูนย์อาหาร มีของขายเยอะแยะมากมายนะครับ อย่างตรงนี้เองนะครับ ก็มีอาหารจานเดียวนะฮะ พวกอาหารตามสั่งข้าวหน้าปลาแกะนะครับ มีสปาเกตตี้เบคอนนะครับ สเต็กก็มีนะฮะ หกสิบเจ็ดสิบนะฮะ ก็ถือว่าราคาไม่แพงมากนะครับ ถ้าไปกินข้างนอกนะฮะ ราคาก็หลักร้อยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ร้านอาหารจะน้อยกว่านิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นหอหญิงนี่ก็จะเยอะนะครับ มีทั้งข้าวราดแกงอาหารตามสั่งหลายร้านรวมถึงก๋วยเตี๋ยวนะฮะ แล้วก็มีฟู้ดทรัคเยอะแยะมากมายเลยนะฮะ ตรงนี้ก็มีแต่ว่าน้อยนะครับ ถ้าเป็นหอหญิงนี่ก็จะมีเซเว่นด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นร้านข้าวราดแกง แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะฮะ เพื่อนๆดูสิแต่ละอย่างก็ดูน่ากินนะครับ ข้าวมันไก่ข้าวราดแกงนะครับ อยากกินอะไรก็บอกได้นะฮะ ราคาที่นี่ก็เริ่มต้นแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ สามสิบห้า สี่สิบ ห้าสิบห้า นะฮะ ถ้าเป็นที่อื่นก็สตาร์ทที่ ห้าสิบ นะครับ ราคาแบบนี้เอาจริงๆข้างนอกหายากแล้วนะฮะทุกคน ที่นี่เขาก็มีข้าวผัดอเมริกันนะฮะ มีอาหารตามสั่งเมนูหลากหลายนะครับ แต่ว่าผมจะสั่งเป็นข้าวราดแกงนะฮะ เพราะว่าหนึ่งรวดเร็วด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนผมรออยู่นะครับ อีกอย่างนะครับ กับข้าวที่นี่ก็ดูน่ากินนะฮะ ก็เลยสั่งเป็นข้าวราดแกงนะฮะ ก็สั่งเป็นกับข้าวทั้งหมดสามอย่างนะฮะสำหรับใครที่สั่งเมนูข้าวไข่เจียวนะฮะ ตรงนี้ก็มีจุดบริการซอสนะฮะ มีซอสมะเขือเทศ ซอสพริก แล้วก็ซอสแม็กกี้นะครับ ครับผมก็สั่งเป็นข้าวราดแกงสามอย่างนะฮะ มีไก่เทริยากิ เต้าหู้ทรงเครื่อง แล้วก็กะเพรานะครับ ข้าวราดแกงสามอย่างที่นี่ราคาก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะฮะ ถ้าเป็นราคาข้างนอกก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ แล้วนะฮะทุกคน ราคาแบบนี้เอาจริงๆหายากนะครับ เขาก็เสิร์ฟมาให้พร้อมกับน้ำซุปเลยนะฮะทุกคน น้ำซุปร้อนๆนะฮะ กินแบบนี้ตอนเช้านะฮะ ในช่วงที่อากาศเย็นนะครับ เมื่อวานเอาจริงๆก็มีฝนตกนะฮะ ตกทั้งวันเลยนะฮะ เป็นพายุฤดูร้อนหลังจากที่เราร้อนมานานนะฮะ อากาศเช้านี้ก็ยังคงเย็นอยู่นะครับ ครับก็ทานหมดแล้วนะครับ รสชาติก็อร่อยดีนะฮะทุกคน ตรงนี้ก็มีร้านเล้งแซ่บนะฮะ มีร้านอาหารอีสานนะครับ ส้มตำข้าวไก่ทอดนะครับ มีสเต็กนะฮะ ของที่นี่เอาจริงๆก็ราคาไม่แพงนะครับ สเต็กเองราคาก็อยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะฮะ ถ้าไปกินข้างนอกนะฮะ ราคาจานหนึ่งก็ร้อยอัพนะฮะทุกคนสำหรับสเต็กนะฮะ แล้วก็ยังมีร้านอาหารข้างในนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากกินอะไรที่มากกว่านี้ต้องไปที่หอหญิงนะฮะ บ้านธรรมรักษาหนึ่งนะฮะ อยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็มีตู้เต่าบินด้วยนะครับ มีที่ให้ปริ้นเอกสารด้วยนะครับสำหรับนักศึกษาที่ต้องทำรายงานส่งนะฮะ ช่วงปีสามปีสี่นะฮะ เพราะว่าชีวิตการเรียนมหาวิทยาลัยนะฮะ หลายหลายคนก็คงจะทราบกันดีนะฮะ ว่าต้องทำรายงานส่งนะฮะ ช่วงปีสามปีสี่ต้องทำวิจัยโปรเจกต์ต่างๆนะฮะ เป็นเกณฑ์การจบของแต่ละหลักสูตรนะครับ ตรงนี้ก็มีอาคารวิศววัฒนะนะครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งที่ดูน่าเรียนนะฮะสำหรับมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าธนบุรีบางมดนะฮะ ก็ขอสิ้นสุดการบรรยายแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปที่ที่ไหน อย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สวัสดีครับ